นะครับผู้โชคดีของเราเชิญครับ เชิญเลยครับ มาหยิบ standee ไปได้เลยหนึ่งตัว มาเลยครับมาเร็ว อ่ะทุกคนที่เหลือก็ถ่ายรูปได้ ถ่ายวิดีโอได้แต่
ห้ามไลฟ์
น่ารักมากนะครับผมที่สุดอ่ะที่สุดมา ต่อไปเลยดีกว่านะครับ ถามว่า เมื่อเช้านี้ เพิร์ธกินข้าวกับอะไร
โอ้
นี่ <laughs> แม่ เมื่อเช้านี้ เพิร์ธกินข้าวกับอะไร กติกาคนที่จะตอบก็คือ จะต้องใส่แมส แล้วก็สี
สี
ดำ
แต่ว่าผมไม่ขาวแต่
แมสสีดำ เปลี่ยนแมสไม่ทันค่ะเปลี่ยนแมสไม่ทันค่ะไม่ได้ แล้วก็ มีตุ้มหู อ่ะยืนเนี่ยใส่แมสสีดำมีตุ้มหูยืนก่อน เราจะตัดไปเรื่อยๆ หุยเมื่อเช้าเกือบใส่สีแดงมาแล้ว <laughs> เฮ้ยโอ้ยคนละน้อยนะแล้วก็ ใส่รองเท้าสีดำถ้าเกิดใครไม่ใส่รองเท้าสีดำนั่งลงไปเลย รองเท้าสีดำนะ อ๋อยังได้พื้นอย่างนี้ได้ไหมอ่ะสตาฟได้ไหมอ่ะรองเท้าเขาสีครีมแต่พื้นสีดำได้ป่ะได้
ได้
เดี๋ยวนี้เหลือกี่คนแล้วอ่ะ ตึ๊ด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  แล้วก็ ใส่นาฬิกา สองเรือน ไม่ใช่แล้วอ่ะที่เหลือนี่แหละยืนเลยยืนไว้ เมื่อเช้า เพิร์ธ ทานข้าวกับอะไร ตอบครับ ข้าวผัดหมู ยังไม่ใช่นั่งลงมีใครจะตอบยกมือใครถ้าผิดนั่งลงเลยนะ กะเพราเนื้อผิดครับนั่งลงครับ ไม่ง่ายนะอ่ะยกมือตอบว่า อะไรนะ ดังๆใส่ไข่ดาวไหม
ถูกครับ
ถูกครับมา อ่ะมารับ standee เลยครับมารับ standee อ่ะที่เหลือนั่งลงช้าไปนิดนึงพี่ เฮ้ยได้เหรอ อะไรอ่ะแล้วคุณรับ standee ครับคุณ
ขอบคุณมากครับ
เลือกเลยครับเลือกเลยครับ
เลือกได้เลย
โอ้ no no yeah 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 yeah
โอ้ยสูงกว่าผมอีก
มี น่าดุมาก
พี่เพิร์ธให้น้องเขาหยิบเองลูกมานี่มา เราเนี่ย
เดินไปเรื่อยผมเนี่ย
นั่งเนี่ยเราเนี่ย
ใช่ไหมฮะ ไงต่อฮะ
อ่ะต่อเหลือกี่ตัว เหลือกี่ตัว
เหลือ อีกหนึ่งครับ
เหลืออีกหนึ่งตัวใหญ่ใช่ไหมเหลืออีกหนึ่งตัวใหญ่นะ